ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมในรายการแม่นุกกับน้องนากินอยู่แบบบ้านๆนะครับ วันนี้เราก็จะมากิน ขนมจีนน้ำยาป่านะฮะแล้วก็ข้าวของผมเองครับ ขอเชิญ ผมวันนี้ผมมีแขกที่แบบดัง ดังโคตรๆนะฮะมาเชิญครับต้อนรับแขกเอาแขกครับมานี่ครับแขก ผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่นุชอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่นุชน้องนาฏกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ วันนี้แม่นุชก็มีดาราดังค่ะ คิมจองอึนค่ะ
โอ้ no โอ้ no
มาเป็นแขกผู้ไม่มีเกียรติค่ะ ในรายการ
อ้าว
จะมาให้ลูกชายกินนี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ
no
ถาดใหญ่ๆค่ะ มาช่วยแม่กินเนาะ
แล้วคุณจะนั่งเบียดผมทำไม ผมทรมโอ้
มาจ้าพี่น้อง
เอาหูฟังไป เอาหูฟังไปคือเลย
นานๆทีจะมีหนุ่มๆมากินข้าวด้วยค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ เมื่อวานแม่นุชถ่ายเนาะไม่มันไม่ได้ยินเสียงเนาะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยขอโทษนะครับ
เอาแก้วน้ำวางไว้ข้างล่างสิลูก
มันร้อน
โอเคไหม มา เด้อจ้า
Yes sir.
กินขนมจีนถาดใหญ่ๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงชัดกันไหมเนาะ 1 2 3 4 5 <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นุชด้วยนะคะ ทุกคลิปที่แม่นุชทำออกมาเนาะอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่นุชก็ไม่ได้ถนัดเรื่องพวกนี้เนาะ แต่ก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะ มันเยอะค่ะ
น้อย
อาจจะทานไม่หมด <laughs> เลยให้ลูกชายมาช่วยกินค่ะ ผักก็มีแค่กะหล่ำกับถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวในตู้เย็นค่ะ ใครขโมยลูกชิ้นไปเนาะ มาค่ะแซ่บๆด้วยกัน อันนี้ทีแรกแม่นุชต้มปลาเนาะว่าจะกินต้มปลา แต่ว่า มี ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่ามาให้เนาะ <laughs> ระวังดีดตาแม่ ก็เลยเดี๋ยวกินก่อนเนาะจะได้ คนมาให้ก็จะแบบดีใจเนาะเห็นเราแบบให้ปั๊บกินปุ๊บอะไรอย่างนี้เนาะ คิมกินโชว์ไหม พริก กินโชว์ไหม
No.
<laughs>
น้ำมันหายไป <coughs> โอ้ยพริก โอ้ย เกือบโดนละ โดน
มาเด้อจ้า กินส้มตำ
ส้มตำ
<laughs> กินขนมจีนค่ะแม่นุชจ้ากับลูกชายนะคะ นี่แหละค่ะโฉมหน้าของเจ้าสัวคิมค่ะเจ้าสัวคิม <laughs>
ทำไมหรอ
อร่อยไหมลูก เห็นเขาตัวโตๆแบบนี้ อายุ15นะคะ น้ำหนักเท่าไหร่คะ
60ครับ
<laughs> น้ำหนักเท่าไหร่คะ
74ครับ
ส่วนสูง
170
ตอนเขาเกิดนี่แค่7 เดือนนะคะ ผ่าคลอดเนาะแม่นุชไปทำงานน้ำเดินก่อนกำหนดค่ะ ไปผ่าคลอด ตอนนั้นน้ำหนักเขาแรกคลอดแค่ 2,200 นะคะ อยู่โรงพยาบาลเนาะในเนอร์เซอรี่เด็กนะคะ อยู่8 วันค่ะ เขาเพิ่งมาเริ่มอ้วนตอนเขาไปโรงเรียนนะคะ เพิ่งเริ่มอ้วนตอน2 ขวบครึ่งค่ะ ตอน2 ขวบครึ่งก็ยังน่ารักค่ะ ตุมุติมิน่ารัก แม่นุชก็สงสารเขาเนาะ ตอนเขาแรกเกิดเนาะเขาก็เล็กๆน้อยๆแม่นุชไปทำงานไปอะไรมาไหนแม่นุชก็ หอบเขาไปด้วยทุกที่ค่ะ จะไม่ค่อยสบายบ่อยค่ะเปื่อยบ่อย <laughs> ป่วยบ่อยค่ะ เพราะว่าแม่นุชทำแต่งานเนาะตอนนั้นก็ไม่มีเงินเลยค่ะ เลี้ยงเขามาเองกับมือคนเดียวค่ะ
ทำมือ
ตอนนั้นไม่มีเงินเลยพูดได้เต็มปากนะคะ เลยบ้างานทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาดูลูกค่ะ ซื้อเปลใหญ่ๆไปไว้ที่ร้านแล้วก็เอาเขาไว้แต่บนเปลค่ะ ของเล่นใส่ไว้ ให้เขากินเขาอะไรทุกอย่างทำงานไปด้วยเลี้ยงไปด้วยค่ะ แม่นุชก็สงสารลูกอยู่ค่ะ ป่วยบ่อยมากไปหาหมอเดือนหนึ่งหลายครั้งค่ะ มองข้ามทรงผมไปก็ได้นะคะ ทรงผมนี่คุณได้แต่ใดมา
เพื่อนเจ้าสัวตัดให้
<laughs> เพื่
เจ้าสัวฮาร์ดตัดให้
อนตัดให้ค่ะ
มันเฟี้ยว คุณจะไปพูดถึงทรงผมทำไมออกจะเฟี้ยว หรอ
รักแม่ไหมพูดออกสื่อหน่อยสิ รักแม่ไหม
Yes
รักแม่แค่
เป็นเด็กดื้อ
<laughs> รักมากไหม เป็นห่วงเขาเนาะเวลาเข้าไปข้างนอกนี่ นอนก็ไม่ค่อยหลับค่ะเวลาเข้าไปข้างนอกไม่กลับบ้านกลับอะไรเนาะ ยิ่งโตไม่ใช่ว่ายิ่งสบายค่ะยิ่งเป็นห่วงเพราะว่าเขาอยู่นอกสายตาเราเนาะเราก็มองไม่เห็นเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกันนี่น้องกับพี่นี่ก็จะห่วงพี่มากกว่าเพราะว่าอย่างตัวเล็กก็ยังอยู่ในสายตาเราเนาะเขาเล่นเขาอะไรก็อยู่ในบ้าน แต่พี่เขานี่พอออกไปเล่นนอกบ้านกับเพื่อนกับอะไรแล้วเราก็เป็นห่วงเนาะ เพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยค่ะ
ไม่ผมขับจักรยานไป ผมปั่นจักรยานยนต์ เชิญครับ
มีขนมจีนถุงหนึ่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่าลูกดูให้แม่หน่อย
Oh no.
จะได้มาใส่ไง เหลือแต่ผัก
ไหน
มีไหม
No me.
อิ่มหรือยังอ่ะ
Goodbye.
อิ่มแล้วเหรอ
Yes.
อิ่มแล้วก็พอละ
Go to sleeping.
อาจารย์ไปเก็บด้วยลูก
Oh no.
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
Goodbye. Goodbye.
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ
เราจะผักอะฮะ ตื้นตันใจลูกชายมานั่งกินข้าวด้วย วันนี้ก็คุยก็บอกก็สอนเขาอะไรหลายเรื่องเขาก็ฟังค่ะฟังได้นานขึ้นเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้แม่นุชนี่มันเหลือแต่ผักค่ะเดี๋ยวจะเล็มกินอีกค่ะเพราะว่ามีขนมจีนอ่ะอยู่ในตู้เย็นซื้อมาเนาะเดี๋ยวก็จะมาลวกก็จะมาใส่เนาะไม่ปล่อยให้เสียของแล้วค่ะเดี๋ยวจะเสียน้ำใจคนเอามาฝากเนาะ อันนี้ก็จะเหลือแต่ถั่วกับกะหล่ำขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้แม่นุชนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ